ฟ้าใหม่แล้วละนะน้อง สงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน โยกไงจ๊ะโทนปะโทนโทน ทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานครึก
สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่ 13 เมษายนนะครับ 2565 พี่น้องนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีใหม่ไทย สวัสดีทุกผู้ทุกคนพี่น้องนะครับ เอา หลังจากห่างหายกันไปโดนพี่น้องนะครับ <laughs> นี่พามาแวะขึ้นโคกพี่น้อง โอ้ย เห็ดเฒ่าเห็ดเหี่ยวเบิดนะครับ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งขนาดจูมนะครับ ขนาดจูมมันเป็นจูม เห็ดหัวเหี่ยวเบิด เอานะครับ มื้อนี้เป็นเห็ดระโงกพี่น้องนะครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้ว แต่ดอกเหี่ยวๆ เฒ่าๆ เนี่ยเด้อพี่น้องนะครับ เอา จั่งได้แกงแซ่บคือเก่านะครับ นี่ ดอกบ่งามพี่น้อง ดอกขี้ฮ้ายนะครับ ใส่ละ แนมเห็นนะครับ ก็เห็ดอยากเกิดอยู่พี่น้อง บ่มีฝนนะครับ ฮอยคนเขี่ยหรือฮอยไก่บ่เนี่ยพี่น้อง เป็นหมู่ดีอยู่เด้ครับ นี่ แต่บานเบิดพี่น้อง นะครับ หว่างหั้นเข้ามา เห็นเขาเจ้าได้กะต่าหนึ่งแล้วนะครับ เป็นเห็ดระโงกบานด้วยกัน เห็นได้เฮาก็มารอเบิ่งนำกันพี่น้อง เห็ดระโงกด้วยนะครับ เบิ่งยากๆ แหน่เด้อพี่น้อง ระโงกขาวครับ ไปนะครับ จั่งใดตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ เอากะต่าน้อยมา เต็มบ่ เต็มต่าน้อยครับบ่พี่น้องนะครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ระโงกขาว อีกดอกหนึ่งทรงเป็นดอกจูมอยู่พี่น้อง นี่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง แต่เป็นเห็ดระโงกบานนะครับ สามดอก มีดหายพี่น้อง เอามีดวางไว้ใส่พวกนี้ครับ โอ้ย เก็บตั้งแต่แล้วพี่น้องเลย มีดมีเล่มเดียวนะครับ เห็ดระโงกจูม โอ้ พ้อดอกจูมอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนี่ย นี่ครับ ระโงกจูมนะครับ เอาพี่น้องนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตใส่นี่นะครับ มีดหายนะครับ พอดี ติดกระเป๋ามานะครับ จิ้มได้อยู่พี่น้องนะครับ จิ้มเฉพาะดอกตูมนะครับ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> นะครับ พ้ออีกแล้ว ดอกบานหนึ่งพี่น้อง โอ้ พ้อหยังกัดบุเนี่ยครับ ระโงกตูมนะครับ นี่ งามๆ เลย ปอกขาบ่ได้พี่น้อง ดอกจูมนะครับพี่น้อง เอาละครับผมพี่น้องนะครับ เอา ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่านะครับ ผลงานมื้อนี้พี่น้องได้แข็งหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็เป็นดอกบานพี่น้องนะครับ เห็ดระโงกขาวล้วนๆ เลยนะครับ นะครับ อากาศ โอ้ย อบอ้าวพี่น้องนะครับ มื้อนี้ เอา มื้อนี้ออกมาสวยๆ พี่น้องนะครับ จั่งใดก็ คันมื้ออื่นบ่ได้ไปไสนะครับ แล้วก็สิพามาเลาะโคกอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ จั่งใดก็ฝากกดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งไว้ให้นำพี่น้องนะครับ จั่งใดก็จะได้พ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง สวัสดีครับ
เรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่น ฉลองวันคืน จนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่